คือว่าอยู่รูปเดียวนี่จำเป็นต้องไป ในพระวินัย ช่วยครูบาอาจารย์ก็ทำนิมิตหมายไว้ ว่าได้ไปท่านั้นท่านี้คือไม่ได้หลีกคือใจยังยึดอยู่ที่วัดเก่าอยู่ยังจำพรรษาอยู่มันไม่ได้ขาดนะ นี่ก็เหมือนที่มันมีพระวินัย เรื่องประเคนของเหมือนกันนะ อ่าประเคนของนี่คือว่าเราไปอยู่โน่นน่ะอยู่ไกลๆกำลังไปทำธุระอยู่ไกลๆด้วยธาตุขันธ์บางสิ่งบางอย่าง สามเณรก็เลยขอน้ำอ้อยหรือขออาหาร ในบาตร นั่น พระก็ทำใจ ให้อยู่กับบาตรว่าอ้าวสามเณร หยิบเอาเลยนะนั่นแหละอยู่ในบาตรนั่นแหละนั่นนั่นละนั่นละนั่นละเออนั่นหยิบเอานั่นละ สามเณรหยิบเอาแล้วก็เอาไปฉัน กลับมาไม่ต้องไปเคนก็ได้เพราะใจยังไม่ขาดออกจากสมมุติตัวที่เป็นบาตร นี่พระวินัย ต้องละเอียดนะลูกนะแต่ว่าเราไม่เคยเราก็มันก็มันก็ไม่หลงใจมันก็ประเคนเท่าเก่าเลยพระวินัยมี มีอย่างนั้น มันก็ใส่บาตรเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาใส่บาตรครูบาอาจารย์ได้ด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่าง อยู่คนละข้างกำแพงมองไม่เห็นกันได้ยินแต่เสียง โอกาสครูบาอาจารย์ว่าผมจะใส่บาตร ก็โยนข้ามกำแพงมาพระก็รีบรับนี่ละ โอ้ย เห็นไหม ใครเห็นเขาเขาเขาโยนนี่มันช่วงโควิดนั่นสมเด็จมันไม่ผิดนะลูกนะมันมีพระวินัยอยู่นะ แต่เราก็พูดถอกเฉยๆนะเขาศึกษาหมดนั่นแหละแต่แต่เป็นฆราวาสนั่นแหละ เออก็จำจำได้เป็นบางอย่าง อันนี้คือพระวินัย เทวดาจะลอยมาสู่นภาอากาศ ก็เอานี่ไอ้ไอ้ใส่บาตร ที่อยู่สูงกว่าก็รับได้ จะวางลงมาก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันน่าเกลียดไปนะโยนข้ามกำแพงมานะสมเด็จเนาะมันฉันยากขนาดนั้นก็ไม่ต้อง กินยากขนาดนั้นบิณฑบาตยากขนาดนั้นไม่ต้องไปบิณนะ ก็เหมือนจำพรรษานี่ จำพรรษาในโรงวัวโรงควายทำแก้วเอ้ย เออเราจำพรรษาอยู่นี่ในช่วงนั้นเกิดมีเหตุที่ว่าก็ต้องย้ายคอกวัวคอกควาย พระก็ต้องไปตามด้วย <laughs> ทำไมลำบากขนาดนั้นแล้วสมัยก่อนนี่โยมนี่มันไม่ได้มีเป็นปึกแผ่นแน่นหนาเพราะเรื่องสงครามมั้ง เออก็เลยไม่เจริญไม่เหมือนเมือง ที่เจริญเมืองไผ่สาลีไผ่สาลี หรือกรุง อะไรล่ะกรุงสาวัตถีบ้าง กรุงพาราณสีบ้าง <laughs> นี่หรือพระวินัยลูกเราเราต้องศึกษา เล็กเล็กๆน้อยๆเล็กน้อยจะข้ามกายไม่ได้ ก็เพราะความเคารพอ่ะถึงเราจะทำไม่ได้หมดเนี่ย เราก็ศึกษานะลูกนะในบางอย่างเราก็ทำไม่ได้อ่ะ เพราะมันโลกเขารับไม่ได้อ่ะ นี่พ่อพูดให้ฟังเมื่อโลกรับไม่ได้ก็ต้องยอมรับพระวินัยข้อหนึ่งที่พระองค์ให้ลดหย่อนผ่อน ผันลงมา เมื่อยังไม่สามารถตั้งหลักปักฐานหรือสอนใครได้ ก็ให้ลดพระวินัยลงนะ ก็ให้ทำเป็นใหญ่สอนไปเออพอตั้งหลักปักฐานได้แล้วปุ๊บค่อยยกพระวินัยขึ้นนะ มันก็มีนะลูกนะก็เหมือนอยู่คนเดียวให้เอาธรรมเป็นใหญ่ อยู่กับหมู่อยู่อยู่คณะให้เอาพระวินัยเป็นใหญ่ ธรรมเป็นใหญ่ไหมนี่หมายถึงธรรมถึงวินัยด้วยนะความเคร่งครัดรัดกุมนี่อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยหมดไม่ใช่ว่าเอาธรรมเป็นใหญ่นี่ธรรมนี่คืออะไรจะว่า คือหัวใจตรงนั้นที่มันเคารพนั่นนะก็ทำตรงนั้นนะ จะบอกว่าเอาเอาธรรมเป็นใหญ่นี่ก็คือเอาความคิดเป็นใหญ่มันไม่ใช่อ่ะ ทำทำตัวนี้ก็คือทำที่ในในการที่จะหลุดที่จะพ้นในมรรคในผลนั่นแหละ คือพระวินัยแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละบทแต่ละบาทนี่คือสอนให้เราเป็นคนดีมีสติอยู่ทุกเมื่อ ไปไหนก็อยู่ในพระวินัยอยู่ในพระวินัยตลอดอยู่ในคำสอนของผู้เป็นพ่อผู้นั้นไม่จมนะลูกนะ อ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมถ่อมตนยอมให้หมู่คณะครูบาอาจารย์ติเตียนด้วยธรรมด้วยวินัยนะ หมู่คณะครูบาอาจารย์ติเตียนด้วยธรรมด้วยวินัยหรือไม่อ่า ก็มี และเราตัวเราเองติเตียนเราเองด้วยธรรมด้วยวินัยได้หรือไม่ มันก็มีในนั้นนะ มีความสุขนะ เวลาเราเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่นี่เราก็มีความสุขเหมือนพ่อดูแลลูกอยู่นะ ตอนแรกนี่เราเราก็มันก็เก้อเก้อเขินเขินถ้าคนไม่เคยแต่เรานี่กลับชอบตั้งแต่เป็นฆราวาสนะมันไม่ได้เก้อเขินนะพ่อพูดให้ฟังตรงนะ ถ้าได้ถือศีลเป็นศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็ตาม ข้อวัดปฏิบัติต่างๆก็ตามนี่เรามีความสุขเราอะ เหมือนกับมองดูเหมือนพ่อคือพระพุทธเจ้าพระองค์ เขาเรียกอาตมาภาษาตลกว่าอมยิ้มให้ ว่าได้ลูกที่ดีทำนองนั้นเรามีความสุขของเรางั้นนะ นี่เรียกว่าพระวินัยรักษาเราไม่ใช่รักษาพระวินัย เราเป็นอย่างนั้นนะ เราไม่ได้รักษาพระวินัยนะตั้งแต่เป็นฆราวาสมา เราศึกษาปั๊บก็เหมือนพ่อดูแลปั๊บเราก็ทำตามนั้นเลยอ่ะเรามีความสุขอ่ะในความรู้สึกเรา นี่เราได้เห็นคนพระที่บอกว่าอย่าไปถือมากอ่ะ ถือน้อยๆก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้ก็ว่างั้นนี่เราถือว่าประมาทนะถ้าพูดอย่างนั้น เหมือนพระรูปหนึ่งที่ว่าสามสิบสี่สิบพรรษาที่เราไปอยู่ด้วยนะที่บอกว่าพระวินัยเนี่ยอย่าเอามาใช้เอาไว้ในหนังสือนู่น เอามาใช้แล้วก็เหาะไม่ได้นั่นเดี๋ยวลูกนะมันตายเมื่อไหร่ก็คือลาก ลงมหาเวจีนรกปั๊บปั๊บปั๊บเลยพวกนี้นี่เรียกว่าพวกประมาทพระพุทธเจ้านี่คือประมาทธรรมประมาทวินัย ให้เราศึกษาความรู้ดูเราทำได้เท่าที่เราทำได้มีสติกำลังปัญญา เออลูกทำได้แค่นี้นะพ่อเอ้ยลูกมีปัญญาแค่นี้รักษาได้แค่นี้ปัญญาลูกแค่นี้อันนี้ไม่ได้ผิดธรรมผิดวินัย อ่าไม่ได้ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ผู้นี้เคารพพ่ออยู่ตลอดเคารพพ่ออยู่ตลอดนี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจนะไม่ใช่ว่าโอ้ยทำแล้วก็ทำไป แล้วพวกประมาทพวกนั้นเนี่ยมันจะ ไปดีได้ยังไงอ่ะ มันก็ต้องจมในมหาเวจีนรกจมในมหาเวจีนรกต่อไปต่อไปที่ใช่ไหมล่ะ อันนี้ความรักความตนเกิดปั๊บนี่ดูความหัวใจดวงนี้มันไม่มีแต่ความชุ่มเย็นนะ เคารพ มันมีความสุขอ่ะ ไปไหนมาไหนก็สง่าผ่าเผยผึ่งผายอยู่ตลอดตลอดนั่น นั่นเข้าสังคมเข้าหมู่เข้าคณะก็องอาจกล้าหาญนี่ในคำสอนนี่ เพราะผู้นั้นมีศีลที่บริสุทธิ์ มีธรรมมีวินัยเป็นใหญ่ กล้าพูดกล้าแสดงเต็มเม็ดเต็มหน่วยดูพ่อดิ คือกล้าบรรลือสีหนาได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะเราไม่ได้ผิดนี่ เรื่องพระวินัยข้อไหนล่ะจะค้านค้านกันได้ยังไง นั่นท่านมาติเตียนเราก็ต้องติเตียนเราด้วยธรรมด้วยวินัย ไม่ใช่ว่ามาติเตียนเราเหมือนที่มาหาเรื่องเราบอกว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบ เอ้า แล้วพระผู้หลักผู้ใหญ่นี่เป็นเจ้าของศาสนาเหรอ แล้วพระผู้หลักผู้ใหญ่มีเมียเราจะมีเมียด้วยเหรอ พระผู้หลักผู้ใหญ่ขับรถเล่น โลกวัชชะโลกติเตียนหาใช้เงินใช้ทองให้ ญาติโยมเขาตอนนี้ติเตียนอยู่ที่เราจะเคารพเหรอ แล้วมันก็จะถามเลยนะ นั่นนะ นี่ก็มีใน ตำรานี่เลยว่า พระเถระไม่ใช่ว่าพระที่มีอายุพรรษามากนะไปศึกษาดูที่ พระเถระไม่ใช่ว่าพระผู้ที่มีอายุมากหรือมีพรรษามาก พระเถระก็คือพระผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยทรงใจที่บริสุทธิ์ทรงศีลบริสุทธิ์ ผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นหรือโสดาบันขึ้นไปนั่นแหละคือพระเถระ พระเถระผู้ใหญ่คืออย่างนั้น ศึกษาดูที่ จะว่าเรานี่ไปค้านคนนั้นค้านคนนี้หรือประมาทครูบาอาจารย์ศึกษาให้มันจบดิ ศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติด้วยไม่ได้ว่าศึกษาไปประมาทคนอื่นนะ ถ้าเขาไม่มาไม่มาประมาทเราเราก็ไม่ได้ว่า พอได้ยินได้ว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ชอบเอ๊ะว่า เราก็อยู่มาก่อนนี่ พระผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆก็เหมือนหลวงปู่สวงอย่างนี้ หลวงปู่พวงสุขินตริโยอย่างนี้ เห็นแต่ท่านนี่ยกย่องสรรเสริญ ผู้ที่ถือธรรมถือวินัยเป็นใหญ่อะ อยู่กับท่านเนี่ย หลวงปู่ปอบางคณานุศาสตร์อย่างนั้นนะ เอ๊ะนี่ศีลข้อนี้นะลูกหลานศีลข้อนี้ลูกหลานนี่หลวงปู่พวงสุขินทริโย หลวงปู่บวรคณานุศาสตร์ หรือเจ้าคุณเป็นเจ้าคุณคือเป็นเจ้าคณะจังหวัดหลังที่หลวงปู่พวงสุขินทริโย เจ้าคุณพวงนี่ท่าน มรณภาพหรือท่านละขันธ์ตอนนี้ก็เจ้าเจ้าคุณตอนนั้นเป็นพระครูบวรนี่เวลาจะเป็นเจ้าคุณแล้ว เป็นชื่ออะไรเราก็ไม่ทราบนะ แต่นี่ก็เจ้าคุณ ตอนนั้นจะ เป็นพระครู นี่พระครูบัลลังก์ ที่เราอยู่ด้วยนะ ตอนนี้ก็เป็นเจ้าคุณก็ว่าไม่ยศเจ้าคุณก็ตั้งชื่ออะไรเราก็ไม่ทราบนะ เออเจ้าคุณบัลลังก์หรือเก่าเปล่าหรือไงก็ไม่ทราบนี่ก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดท่านป่วย เราไปกราบท่านท่านจำเราไม่ได้ นี่งานของหลวง พ่อน้อยหลวงปู่น้อยเนี่ยที่ตายมาจากที่ละขันมาจากประเทศนอกกัน ท่านนั่งอยู่พอดีแล้วไปครับ พ่อแม่ครูอาจารย์จำลูกได้ไหมโอ้ยเขาจำบ่ได้แล้วมันว่า สมองเขาบ่ดีแล้วละสาธุเด้อลูกหลานเพิ่นว่านะ <laughs> เออเขาที่ได้ครับแล้วละเออมาจากไหนล่ะเขาก็เลยไม่พูดมากนะ ก็มาจากขอนแก่นก็รับหน่อยเขาก็เลยกลับแล้วก็เลยกลับมานั่นแหละ เราจะไปเยี่ยมอาการอาพาธท่านอยู่ที่โน่นก็ ไม่อยากจะไปก็เพราะว่าท่านก็จำเราไม่ได้ก็เหมือนเป็นหลวงกับหลวงปู่ทวินอย่างนั้นแหละมันก็นานแล้วใช่ไหมล่ะ ไม่เหมือนหลวงปู่นะลูกนะ ไอ้ความทรงจำหลวงปู่นี้แม่นจริงๆนะกับพ่อแม่ครูอาจารย์นี่เราไม่เคยลืมนะแล้วใครที่ว่าอุปถากครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ชิดนี่ครูบาอาจารย์จะต้องเข้าใจ ในช่วงระยะนั้นช่วงระยะนี้ถ้าสัญญาจำได้หมายรู้ยังพอทำได้นี่ท่านก็คงแก่ชราภาพไปก็เลยจำไม่ได้ของหลวงปู่ทวินอยู่ที่ เออเราอยู่กับท่านไม่ไม่ใช่ว่าอันนั้นเราก็ต้องบีบทั้งนวดทั้งอะไรทั้ง จนไปบวชก็ต้องบอกเลยไปบวชกับเขาได้ห้ามไปบวชกับคนอื่นนี่ท่านว่าแต่พอไปมานี่มาอยู่นี่ไปตามจริงอ่ะเขาจำว่าได้แล้วตัวเป็นไฟเฮ้อนั่น ไม่ใช่หลวงปู่พรหม วัดนนใจนี่ไม่นะ อ่าบักน้อยเป็นยังไงบักน้อยเป็นยังไงพอไปถึงจริงๆเอ๊จำได้แต่วัดป่าห้วยรินว่าเฮ้ยมึงเป็นไผวะ <laughs> โอ้โห ก็สัญญาจำได้หมายรู้ของผู้เฒ่านะเราก็ไม่ได้ว่านะแต่พูดถึงว่าไปแล้วมันไม่ได้คุยที่บอกเรื่อง ที่บอกว่าสนิทสนมนั่นเราไม่ได้ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์นะเราก็จะเป็นเหมือนกันนั่นแหละเพราะแก่ชราภาพมาแต่ว่าตอนนี้เราสัญญาจำได้หมายรู้เราพอจำได้อยู่นะ นี่เรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ต้องเป็นใหญ่นะลูก เราจะเอาครูบาอาจารย์เป็นใหญ่ครูบาอาจารย์รูปนั้นต้องทรงธรรมทรงวินัย เพราะเราศึกษาดีแล้วนะ คำว่าพระเถระไม่ใช่ว่าพระที่มีพรรษามากหรือพระที่มีอายุมาก พระผู้นั้นจะเป็นพระเล็กพระน้อยพระผู้ทรงธรรมทรงวินัยทรงใจที่บริสุทธิ์ ทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวกสมควรที่จะเป็นพระเถระ ยิ่งโสดาบันขึ้นไปยิ่งโอ้โหแน่นเลย เออเป็นปึกแผ่นด้านหนาเลยนะเป็นพระเถรานุเถระได้ นี่เราศึกษาดู ถ้าใครจะค้านก็ไปศึกษาเองนะ ศึกษาตำราไหนก็ศึกษาหมดนั่นแหละ ทั้งวิสุทธิมรรคทั้งพระไตรปิฎกทั้งอะไรก็ มีแล้วคนก็นี่ก็ครูบาอาจารย์เขียนอีกต่อมาแต่งพระบาลีเขียนพระบาลีก็แต่ง มาแต่งเพี้ยนกันมานี่ สำนักนี้แต่งอย่างนี้สำนักนั้นแต่งอย่างนั้นเพราะเป็นการเทศน์ เป็นอรรถกถา เป็นของครูบาอาจารย์เทศต่อมาต่อมานี่เราจะเชื่อเลยก็ไม่ได้จะค้านเลยก็ไม่ได้พูดถึงมันก็หักมีไงเราก็ไม่ได้เชื่อเลยนะแต่พอพูดให้ฟังแค่นั้นแหละมันก็มี ตำหนิลูกตำหนิพระลูกพระหลานพระผู้บวชใหม่พระนวกะนี่ก็ต้องเอาธรรมวินัยที่ใช่ไหมล่ะนี่พระวินัยอย่างนี้นะลูกหลานนี่เสขียวัตรเป็นอย่างนี้ การที่จะเดินทางเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเป็นอย่างนี้ นี่เทศเรื่องว่าเรื่องผลแล้วมันแสลงหูพ่อแม่ครูอาจารย์นี่มันก็ไม่ใช่พระเถระที่นุเถระนะ เออเห็นไหมหลวงปู่ผม วัดนนใจปั๊บเลยนี่เห็นไหมล่ะ พวกเธอมีแต่การเรียนนะมันไม่ได้ปฏิบัตินี่ พระลูกพระหลานปฏิบัติ รู้เห็นอย่างนี้ ก็มาแสดงมาเล่าสู่ฟังอ่ะ อยู่จ้าว่างั้นมันจะตายหงตายหาหมดเหมือนกับไปประมาทหลวงตาบัวเนี่ยแต่ว่าเห็นไหมล่ะก็หน้าซีดกันหมดนั่นน่ะ <laughs> นั่นแหละผู้ที่ปริยัติปฏิบัติปฏิเวกเข้าสู่หัวใจย่อมที่จะเป็นอย่างนั้น เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายพระครูอาจารย์นะแต่เราพูดให้ฟังแค่นั้นแหละ พูดถึงว่าถ้าทำถ้าวินัยเป็นใหญ่นี้ใจมันจะชุ่มเย็นชุ่มเย็นธรรมะรักษา เนี่ย ทำวินัยนี่ถ้ามันอยู่ในหัวใจนี่เหมือนกับธรรมะรักษาคือเหมือนพระพุทธเจ้ารักษาลูกรักษาหลานอยู่ตลอดนะไม่เห็นนะไม่ไม่ไม่เห็นว่าพระองค์จะห่างนะ แล้วลุกปั๊บขยับปั๊บฉันปั๊บมันก็มองอยู่ตลอดสายตาไม่ห่างนะ จะทำอะไรขึ้นบางทีก็ละอาย <laughs> ไม่งั้น บางทีก็ไอ้นี่นั่น ดูนั่นดูนี่ไปบ้างก็เป็นละอายไป นั่นก็เหมือนกับพ่อดูเอ้า เป๋ไปแล้วนุ่งนะไอ้เป๋ซ้ายเป๋ขวาแล้วนะทำนองนั้นแหละ ทำไมเราพ่อแม่ครูอาจารย์ คือเหมือนกับ <coughs> ท่านมหาธีรนาถพูด ผมก็ยังงงนะอาจารย์น้อยว่า พระอรหันต์ติดมวยว่า <laughs> เขาพูดเจี๊ยชอบมวย ไอ้ซ้ายขวานี่มันอยู่ใกล้ไม่ได้นะว่างั้นนะ <laughs> เชียร์มวยอยู่อยู่รูปเดียวนั่นแหละ อยู่ในห้องกันมา หลวงตาบัวมาปั๊บปิดโทรทัศน์ปั๊บมันก็เอาผ้าจีวรคลุมโทรทัศน์ไว้รีบปิดห้องออกมา กลัวมาก กลัวหลวงตาบัวจะเห็น ท่านมหาธีรนาถ เลยว่าผมก็งงแล้วว่า พระอรหันต์นี่เป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบอยู่นี่ว่า เออแต่ว่าเลยพระอรหันต์หลวงปู่เจี๊ยที่ชอบมวยว่างั้น <laughs> เหมือนหลวงปู่ชอบทางนั้นจโม ชอบหมอลำตลกไม่ดูตลกนะ หมอเลาะจนท้องกดท้องแข็งหลวงปู่บุญจันทร์บุญยท่านโตไปก็จะเอาเทียนเข้าพรรษานี่แหละ เออหรืออะไรแล้วออกพรรษาหรือไงนี่แหละจะไปกราบ ทำวัดหลวงปู่ชอบทางนั้นจโมกลางวันของหมอลำกลางวัน <laughs> หลวง ไปนี่นะ เอาอุ้มเอาหลวงหลวงปู่ชอบขึ้นรถแล้วไปนั่งอยู่ในตะแคร่ใต้ถุนเขาอยู่นั่นนแหละอยู่ห่างๆนู่นแหละไปกับลูกศิษย์นะเงียบเหมือนกันแหละ ไอ้หลบอยู่ได้นั่นหลวงปู่บุญจันทร์ตามไป <laughs> พอเห็นว่าจะไปกราบทำวัดว่างั้นนะนี่ครูบาอาจารย์พูดให้ฟังนะแต่ที่จริงแค่ไหนก็กราบว่าเข้ามาพ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งสองด้วยเพราะทั้งสองก็ละขันไปแล้ว ไอ้ปั๊บ พอว่าจะเข้าไปกราบเห็นหลวงปู่ชอบ กำลังหัวเราะท้องกดท้องแข็งกับหมอลำอยู่จะเป็นจะตายอยู่ขึ้นรถกลับเลย เนี่ยไม่รู้ว่าท่านคิดยังไง เออท่านคิดยังไงเราก็ไม่ทราบ เอ้ยครูบาอาจารย์พูดให้ฟังนะ อุปนิสัย เนี่ยน้องตาบัว ชอบดูน้องตาน้องตาบัวนี่ลูกศิษย์ลูกหาไปเปิดส่วนมากน้องตาบัวนี่จะไปดูสารคดี ดูคดีเรื่องพวกสัตว์พวกอะไรนี่พวกท่านอยู่กับช้างกับเสือกับอะไรตลอดมันก็น่าดูนะลูกนะ พวกมุมพวกแมวพวกหมูพวกหมาพวกอะไรที่มันหมาแสนรู้แมวแสนรู้ เออมันเป็นสารคดี บางทีก็เสือเลี้ยงลูกวัวเสือเลี้ยงลูกลิง เออนี่มันลูกมันตายเราก็ดูอยู่ ทุกวันพ่อก็ดูเนี่ยมันมันมันได้ทำนะลูกนะ นี่ลูกมันตายลูกเสือมันตาย มันดูนี่ลูกเสือมันตาย ลูกเสือมันตายแม่มันก็เลยตรอมใจคลอดออกมาแล้วลูกมันตายก็คลอดก่อนกำหนดมันก็นอนตรอมใจไม่กินอาหาร ตอนนี้ผู้ที่เลี้ยงมันก็สงสารมันนี่ เอายังไงวะ ไม่กันได้ไปหาลูกเสืออยู่อยู่ที่อื่นมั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 นก็ไม่มี ใช่ไหมล่ะที่จะให้มันมากกสักตัวมันก็ไม่มี ก็เลยตัดสินใจเอาลูกหมู อ่าลูกหมูก็เลยเอาห่มผ้า เอาเสื้อใส่แบบเสือ <laughs> พอเห็นตอนนั้นก็แม่เสือก็กอดลูกนะ ลูกหมูก็ดูดนมนะ มันนี่แหละลูกรักพี่นานนะความรักของแม่ที่มีต่อลูกคิดถึงลูกไง ได้ไม่ไม่คิดเลยเลยว่าอันนี้มันปากมันไม่เหมือนเราใช่ไหม ที่จริงเสือมันชอบกินหมูหมูตัวเล็กๆกันนะหมูกำลังคลอดเนี่ยนะ ก็เอานุ่งลายเสือให้มันนะเอาเอาเสื้อลายเสือให้มันใส่มันดูดนมแม่แม่ก็กอดลูกเลียลูกเออเนี่ยอยู่ที่ความรักของแม่ <laughs> นี่นี่ก็ไม่น่าหลวงตาจึงจึงจึงอยากจะดูว่า หลวงตาบัวเรานี่นะ นี่ไอ้ลูกไอ้ไอ้ลูกศิษย์ ของหลวงตาบัวพูดให้ฟังเราก็ไม่เห็นท่านดูหรอกอืมหลวงศิษย์หลวงตาบัวพูดให้ฟัง ท่านไปดูสารคดีโลกงั้นอย่างนี้ก็นั่งแล้วก็ดูไม่นานตามภาษาผู้เฒ่าตาผู้เฒ่าดีใช่ไหมล่ะก็ดูก็เห็นเราเห็นเราเห็นนี่ เออนะ มันก็น่าน่าน่าคิดนะ เออ แมว แมวนี้ เลี้ยงลูกห่าน เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเป็ด อ่ะลองคิดดูนะ แมวเนี่ย นอนกกเลียให้ เอ๊ะมันคงจะว่าลูกมันหรือไง ใช่ไหมล่ะนี่เราน่าน่าคิดอยู่นะลูกนะไก่ มันไม่คิดยังไงก็ไม่ทราบอ่ะ มัน มันไปกกลูกแมวไว้ ลูกแมวก็สองสามตัวก็ไปนอนอยู่ในอกแม่มันกกไว้ นะดูสิดูความรักต่างสายพันธุ์ นั่นมันถ้าจะพูดถึงว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่นะลูกนะตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นมาหมดนะ แต่บุญกุศลไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ด้วยการเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะ อีกคนหนึ่ง มันเป็นไก่อีกคนหนึ่งไปเป็นแมวทำนองนั้นแหละแต่ด้วยสัญญาจำได้หมายรู้แห่งสัญชาตญาณที่เคยอยู่ร่วมกันมันจะเหมือนว่าเคยคุ้นๆได้รับความอบอุ่นนี้มันก็จะอยู่อย่างนั้นของมัน เหมือนพวกเราเนี่ย มันไม่ได้เกิดที่ว่าอยู่ใกล้กันอยู่บ้านโน้นอยู่บ้านนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้หรือประเทศอื่นเนี่ย เคยเป็นผัวเป็นเมียกันมามันต้องตามหากันจนเจอ คุณคุณนาเคยเห็นที่ไหนก็เหมือนที่เรานี่ โยมมาปั๊บ เคยเห็นที่ไหนจนทักผิดก็มี นั่นท่านนองนั่นแหละ นั่นก็เราสารคดีที่เขาเขาเขาเอาออกมานี่ก็ก็มาเผยแผ่นี่ มันเป็นธรรมะมีหน้าหลวงตาบัว ลูกศิษย์ลูกหาพูดให้เราฟังลูกศิษย์หลวงตาพูดให้ฟังว่าท่านชอบดูนะ สารคดีนี่ ช่วงระยะหลังๆท่านท่านแก่ชราภาพมานี่แต่ช่วงตอนเข้มข้นอยู่ไม่มีทางอย่าไปยุ่งอ่ะ เออมีแต่ภาวนาโดยแต่เดียวภาวนาโดยแต่เดียวที่ธาตุขันธ์ของท่านกำลังแข็งแรงอยู่นะ นี่นะแล้วก็ในในช่วงนั้นก็จะไม่ยุ่งด้วยใช่ไหมล่ะไม่ได้ยุ่งของพวกนี้ถึงไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ไม่ได้ดูที่บ้านตาหรอกไปดูที่อื่นลูกศิษย์นิมนต์ไปบ้านก็เปิดมาที่เราไปหาเจ้านั่นเจ้าผมฟูนั่น ตอนแรกเรา เราก็ไม่เคยเห็นเนี่ยพอไปนั่งคอยที่ทำภาพใบนิ้ว ผมฟูก็ ถามเรื่องธรรมะแล้วก็ เวลาเขาไปทำงานเขาก็เปิดสารคดีโลกให้ดู ชีวิตสัตว์ ชีวิตพวกสัตว์พวกอะไรนั่นแหละ มันก็ได้เห็นน่ะพวกสัตว์ที่มันกินกันทรมานกันทารุณกันฉีกเนื้อฉีกหนังกันยังไม่ตายหนึ่งก็ดึงขาขาดแขนขาดร้องโอดโอยโหยหวนโอ้สลดหดหู่ เราจะเกิดมาอีกเหรอนั่นไปโน่นนะ นั่นไม่ใช่ว่าดูแล้วมีความเพลิดเพลินไปนะ มันเป็นอย่างนั้นถ้าดูสารคดีไม่น่าหลวงตาจึงชอบดูเราไปดู เขาหลวงตาไปดูกับลูกศิษย์นี่แหละลูกศิษย์นิมนต์ไปบ้านใช่ไหมล่ะเออไปก็อยากได้บุญได้กุศลด้วยก็ไปนั่งนั่งก็หลวงตานี่ลองดูโลกเขาหน่อยนะ จะดูแต่ทางธรรมะก็พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เลิศประเสริฐแล้วก็ดูทางโลกเขาด้วยชีวิตสัตว์มันเป็นยังไงก็เปิดสารคดีสัตว์ให้ดูนั่น โอ้มันมันก็น่าน่าสงสารนะลูกนะ แต่ตัวเดียวก็เหมือนไอ้ไอ้นี่เนี่ยเหมือน เหมือนเก้งกวางตัวเดียวนี่นะ ยังไม่ตายนะเสือคาบคอไว้ดิ้นก็เดาก็เดาได้พวกหมาพวกนี้คาบขาดึงขาโอ้ ร้องอู้อู้อู้ขาขาดไปยังไม่ตายลูกอ่ะ จะบอกว่า โหดมนุษย์โหดนี่ยังโหดสู้สัตว์เดรัจฉานไม่ได้ บางตนก็วิ่ง เพื่อปกป้องลูกของตัวเองพวกบัวพวกควาย พวก ราชสีห์พวกเสือโคร่งเอาตะปบลูกวิ่งไล่ขวิดยอมเอาชีวิตแลกด้วยความรักของแม่ที่มีต่อลูก ไม่ได้ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์เดรัจฉานพอกันพอกันพอกันนี่ พระพุทธเจ้าจึงตรัสนี่ชาติเกิดเป็นทุกข์ไง นั่นน่ะปัญญามันโผล่ไม่น่าหลวงตา ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาจึงพูดให้ฟังว่าหลวงตาเวลาไปบ้านลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาจะเปิดสารคดีให้ดู สารคดีโลกเนี่ยสารคดีพวกสัตว์ดูแล้วก็ได้ทำนี่ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าดูแล้วมันเพลิดเพลินหรือขยะแขยงอะไรเนี่ย ดูแล้วก็โน่นสติปัญญามันเกิดเกิดโอ้นี่ชาติปิทุกขามันเกิดมาเป็นทุกข์ไม่ว่าภพภูมิไหนทุกข์ทรมานทั้งนั้นอยู่ตามกรรมถูกฉีกเนื้อฉีกหนังมนุษย์ก็ถูกตัดแขนตัดขาตัดคอทรมานทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาทำไม มันสอน ปัญญามันสอนหัวใจของของของตัวเองได้ มันไม่สอนคนอื่นหรอกมันสอนหัวใจดวงนี้ มันก็ดูนี่แหละนี่นี่หลวงตาจึงเทศระยะหลังมาสนุกดู เราก็ฟังอ่ะนะตอนแรกสนุกดูแบบไหน มันก็สนุกดูที่ดูอะไรขึ้นมันก็มีปัญญามีปัญญาปัญญาแฝงขึ้นมาแฝงขึ้นมานะ นั่นพอดูด้วยสมาธินี่ ดูด้วยสตินี่ มันก็เลยเป็นภาวนามยปัญญาแฝงขึ้นมาด้วยปัญญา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 อยู่ตรงนั้นนะ จะว่าไงอ่ะพวกเรามันไม่ได้ดูอย่างนั้นไม่ดูก็ไม่เพลิดเพลินไป ก็ลืมไปนี่ไม่อ่ะ นี่น่าหลวงตานี่เทศนี่ว่าเราสนุกดู โลกสงสารเขานี่สนุกดูดูอะไรก็ไม่ทำดูอะไรก็ไปทำนะหลวงตาบัวเทศนี่เราก็ไม่รู้นะตอนแรกนะ พอมาเจอกับ หัวใจตัวเองถึงทราบอ๋อเป็นอย่างนั้นดูปั๊บสติมันปั๊บนี่มันไม่ได้ไปด้วยนี่ จะดูอะไรก็ตามจะดูภาพลามกจกกระเปดที่มันอยู่ในนั่นก็ตามมันสติมันปั๊บเลยนี่ นั่นอ่ะมันไม่ได้เข้าไปด้วยนี่มันขวางปั๊บเลยนั่นไม่มีสติรู้ตัวปั๊บเลยนะอ๋อมีหน้าหลวงตาจึงพูดว่าสนุกดู พวกเราดูแล้วมัน ไม่ได้สนุกดูที่ ใช่ไหมล่ะ มันสนุกในหัวใจที่เป็นเปีเป็นปีตัวนั้นมันหลงไปตามการ ดูการที่เขาละเล่นอยู่ในสิ่งนั้นนั้นนั้นนั่นเหมือนคือทางโลกเขานั่นเราไปหลงกับเขาอ่ะ ผู้ที่ไม่หลงจิตอรหันต์มันหลวงตาบัวจะไปหลงได้ยังไง ก็สนุกดูดิ นั่นต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่หลวงปู่เจ้าจุนโทอย่างนั้น ก็สนุกดูดิ อ่าเล่นไปตามเขาบ้างสนุกดู เพราะต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ไม่มีอาบัติใดๆเข้าไปยุ่ง ในจิตที่บริสุทธิ์พุทธผ่องทีเดียวก็จิตอรหันต์ได้แล้วนี่ เหนืออาบัติเหนือชั่วเหนือดีนี่ เป็นพระเป็นผู้ที่ละบุญละบาปได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นั่น นี่พวกเรายังมีบุญมีบาปอยู่มันต้องเอาบุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่าไปยุ่งอย่างนั้นมาก บุญกุศลที่มันเกิด ต้องให้มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยซะก่อนมันจึงจะทำลายบาปอกุศลได้ เมื่อบุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำลายบาปอกุศลปั๊บเมื่อไหร่นั่นแหละเราจะรู้เองว่า สมควรแบบไหนนั่นพอมัชฌิมาปฏิปทามันเกิด เรารู้ของเราเองเลยนะไม่มีใครสอน ถ้าทำลายบาปอกุศลได้แล้วคือความคิดต่างๆนานาโกรธโลภหลง ทิฏฐิมานะดีชั่วยังไงคือทำลายได้แล้วมันจึงเป็นมหาบุญมหากุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย เราจะรู้เราเองตอนนี้ว่าเราจะทำอะไร คือไม่มีความโกรธขึ้นมา ไม่มีความรักความชัง ไม่มีความทะเยอทะยานอยากใดๆออกมายุ่งออกมายุ่งออกมายุ่งอีกนั่นนะ มันก็จะเหลือแต่ความบริสุทธิ์ตอนนั้นนะจะรู้เองตอนนี้นะว่าจะทำอะไร เขาจะตัดสินปัญหาเพราะเป็นภาวนามยปัญญา นั่นแหละตัวนั้นมันอยู่อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นตลอดตลอดตลอด เวลาดูอะไรมันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นพร้อมกันพับเลย ไม่น่าหลวงตาบัวจึงว่าสนุก ในการดูสัตว์โลก ว่ามันจะเป็นยังไงเป็นชั่วเป็นดีเป็นยังไงก็จิตอรหันต์นี่ใช่ไหมล่ะ ดูก็ดูไปที่ด่าก็ด่าไปที่ เพราะตรงนั้นมันไม่ได้ด่าด้วยเนี่ยด่าก็เป็นสมมุติดีชั่วก็เป็นสมมุตินี่ เหนือสมมุติมีอยู่ก็คือจิตอรหันต์ใจอรหันต์ตัวนั้นนะ ไม่ได้ไปด่าด้วยนี่ยิ่งด่ายิ่งแรงยิ่งสติเข้าไปเข้าไปเข้าไปเนี่ย นั่นเพราะอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ เวลาร่างกายแตกสลาย ตัวนั้นมันไม่แตกสลาย นั่น เที่ยงไงเห็นไหมนิพพานเที่ยง เที่ยงตลอดอนันตกาลตลอดอนันตกาลนี่ พวกเรามันไม่ถึงมันก็ยาก ดูแล้วก็ติดปั๊บคิดอะไรก็ติดปั๊บปรุงปั๊บแต่งปั๊บ คิดตามความคิดของตัวเองปั๊บไปตามความคิดปั๊บ ก็เลยทุกข์ นี่นะศีลพูดถึงเรื่องศีล โอเคว่ามันถึงจุดบั้นปลายสุดท้าย ศีล ที่รักษาแบบหยาบสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อหรือพันข้อในบุพสิกขา ไม่มีศีลที่หยาบอีกแล้ว มันเป็นความละเอียดหมดอยู่ในหัวใจที่บริสุทธิ์ จะดุจะด่าจะพูดเรื่องลามกจกกระเปด ไม่มีสมมุติอยู่ในหัวใจตรงนั้นเอง นั่นแหละพระอรหันต์บางรูปนี่ที่ท่านไม่ได้สนใจใยดีกับใครก็อยู่ป่าอยู่เขาไปท่านจึงเป็นปกติของท่าน อยากทำอะไรท่านก็ทำไปเป็นปกติอยู่รูปเดียวรูปเดียวโดยที่ไม่คิดที่จะสอนใคร เวลาคนมาก็ทำยังไงคนจะไม่ได้มายุ่งกับเรา หาวิธีการทำงกงกเงกเงก ทำโน่นทำนี่ขึ้นคนก็บอกว่าพระพีบ้าเขาก็หลีกลี่หนีไป นี่ นั่นแหละจิตตรงนั้นมันพ้นโลกพ้นสงสารแล้วกิริยาการทำไม่ได้ขาดสติ สติอยู่ทุกเมื่อ และเป็นเจตนาขอขมาผู้เป็นพ่ออยู่ตลอด ทำด้วยเหตุอย่างนี้ทำด้วยเหตุอย่างนี้นั่น ไม่ได้เผลอหรืออะไรเนี่ย แต่คนมองภายนอกไม่รู้ เพราะธรรมชาติที่สุดเลยอ่ะ นี่หลวงตาบัวนี่ด่านี่โอ้โหเจ็บนะ นี่ เงียบไม่มี กิริยาท่าทางนี่เฟื่องเฟื่องนี่ ภายนอกนี่ตัวนั้นมันไม่มี ร้องไห้ขี้มูกโป่ง <laughs> คำหมากนี่คือจัดกระจายเห็นไหมล่ะ มันไม่ใช่ว่าเรื่องของเรื่องของจิตตัวนั้นจะเอาขันเข้าไปยุ่งยังไงล่ะ ขันมันส่วนขันนี่ขันมันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ การอยู่การฉันมันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ คำพูดคำจามันไม่ใช่พระอรหันต์นี่ เออ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ มันอยู่ในกฎพระไตรลักษณ์นี่ พวกนี้มันไม่ใช่พระอรหันต์นี่รูปไม่ใช่พระอรหันต์นี่ เวทนาก็ไม่ใช่พระอรหันต์นี่ สัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่พระอรหันต์นี่จิตตั้งหากที่เป็นจิตอรหันต์ มันต่างกันต่างอยู่ต่างที่อยู่ท่านก็สนุกดิสนุกดูสนุกทำดิ เออ เหมือนกับพ่ออยู่ตลอดพ่ออยู่ตลอดเอาถึงแล้วอ่ะ ถึงแล้วจะไปทำทำไม พ่อไม่คิดที่จะสอนใคร อยู่ป่าอยู่เขาไปไปไหนก็พายบาตรพายกวดไปเฉยไม่สอนใครละ จนถึงการเวลาที่จำเป็น ต้องออกมาสู้เหมือนหลวงตาบัว นั่นถึงคราวจำเป็น ไม่มีใครสามารถที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองพุทธศาสนาสถาบันได้พระองค์ก็ออกองค์ท่านก็ออกมา สละเป็นสละตายนั่นให้คนด่าให้คนตำหนิ ไอ้พวกด่าพวกตำหนิหลวงตาบัวก็วิบัติหมดเห็นไหมตายโหงตายหาหมดเลย เออการอยู่การกินการอะไรลำบากไปหมดชั่วลูกชั่วหลานเจ็ดชั่วโคตร มันจะธรรมดานะดู เพราะผู้นี้มีพลังใหญ่ที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองศาสนาและสถาบัน จิตชั่วโคตรนะลูกนะลูกหลานก็พลอยตกทุกข์ได้ยากตัวละกรรมลำบากไล่ไปไล่ไป นี่นั่นเป็นอย่างนั้นได้พูดให้ฟังเอาลูกลูกเอาลูกจ้ะเอาสาธุสาธุลูก อืม